สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะจ๊ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะพี่น้อง พากินกันกินข้าวแล้วก็นอนนะพี่น้องเบิ่งด้วย พากันกินข้าวแล้วก็นอนเบิ่งด้วย นอนคักนอนแน่เลยเด้อนะคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป.รักแมว channel เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ นอน กินแล้วก็นอน จังไดก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ แล้วเฮาก็สิให้เขากินอาหารเปียก นี่จ้ะ เขาพากันตื่นเบิดแล้วได้พี่น้อง อืม ท่านขนนี่ก็เดี๋ยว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 สิถึงแม่ตี นะนะ หาตีผู้นั้นผู้นี้ได้พี่น้องกันนะ เล่นผู้เดียว นอนดิ จีแล้วก็นอนนะพี่น้องบ่มีเวียกบ่มีงานหยังเกิดเป็นแมวพุ่นน่ะ เทิงพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ว่าสิไปปั่นผ้าก็ว่าได้ปั่นพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะจ้ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป.รักแมว channel นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ช่อง ป.รักแมว channel กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ อืม เล่นกันละแล่นเล่นกันละเนี่ย ไป วันนี้ยังไม่ได้คลิปสั้นเลย พี่ขุนพี่ขุน อันนี้ท่านขุน นี่จ้ะพี่น้องเอ้ย แม่ไปบ้านสี่มื้อไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานสี่มื้อนี่สิเป็นจังไดแน่เนาะ แตกสวดๆเนี่ย ให้พี่เขาดูอยู่พี่น้อง ฝากพี่เขาไว้ไม่รู้จะดูน้องได้สักเท่าไหร่ ลูกสาวก็ทำงานทำการนะพี่น้องเนาะ ก็ ไม่รู้เขาจะให้ดู ดูให้เราได้เท่าไหร่กระแสกินเขากินอาหารเนี่ยพี่น้อง กินอาหารเปียกเนาะ เราจะให้เขากินอาหารเปียก ดูดิ โอ้ยเนาะ อะไร อืม จะพังหมดแล้วแหละโทรศัพท์อ่ะ อืม วิ่งชนไปชนมา มาแล้ว ลงมาข้างล่างมา ลงมาข้างล่างมามา นี่ อืมอะไร ลงมาสิลงมา หนูก็ลงมา ฮะอะไรลูกอะไรอะไร เออ เดี๋ยวแม่ให้กินเดี๋ยวแม่ให้กิน มาพี่ได้อยู่นี่มานี่ มา มาพี่ได้มา มา มา เอาแม่ อึ๊บ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ปิดคลิปกันเด้อจ้ะพี่น้องขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยจ้ะ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ้ะก็อย่าลืมติดตามเด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า